สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ครูหญิงอัดคลิปวิดีโอลง YouTube ให้สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเว็บ X ได้หรือช่วงนี้ครูหญิงสังเกตม .สาม เนี่ยห่างหายไปจากเว็บ X เข้าเรียนประมาณ สองถึงสาม คนบ้างนะคะครูหญิงก็เลยลองอัด YouTube เออลองเป็นยูทูบเบอร์สักวันหนึ่งนะคะว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างนะคะเอ่อวันนี้จะเรียนเรื่องขนาดของโต๊ะเทเบิลเทนนิสนะคะในคาบที่แล้วครูหญิงให้นักเรียนวาดรูปไม้เทเบิลเทนนิสไปแล้วเขียนกำหนดว่า กว้างยาวเท่าไหร่ไปแล้วรู้ขนาดของมาตรฐานของไม้ไปแล้ววันนี้มาเรียนเรื่องโต๊ะกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดสุขศึกษาและพละศึกษาขึ้นมาเราจะใช้เล่มเดียวกันนะคะเขียนวันที่วันนี้ไปเลยแล้วก็กางหน้ากระดาษว่า ขนาดของโต๊ะเทเบิลเทนนิส นะคะ แล้ววาดโต๊ะขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ อ่ะครูหญิงวาดโครงคร่าวๆให้หนูดูนะ ขีดไปเลยให้มันได้โต๊ะหนึ่งตัว แต่หนูทำในสมุดหนูใช้ไม้บรรทัดนะอันนี้ครูหญิงวาดในคอม นะอาจจะมีเบี้ยวบ้าง แล้วก็ ใส่ขา ใส่ขาลงไป นะใส่ขาลงไป แล้วก็เน็ตใช่ไหม อ่า เน็ต ทีนี้เส้นแรกที่เราจะต้องเขียนกำกับ นะคะก็คือความยาวนะใช้ไม้บรรทัดตีขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เขียนกำกับไปว่ายาว นะ สองจุดเจ็ดสี่ เมตรนะคะดูหน่วยให้ดีนะเป็นเมตรนะ อ่าต่อมาได้ด้านยาวแล้วต่อมาเป็นด้านกว้างนะคะด้านกว้างก็ขีด จากหัวไปท้ายเลยนะคะกว้างเท่าไหร่กว้างเขียนไปกว้าง หนึ่งจุดห้าสอง เมตรนะคะ หนึ่งจุดห้าสอง เมตร อันนี้เป็นขนาดมาตรฐานของเขานะทำไมเอาบางคนงงว่าอันนี้ทศนิยมสองตำแหน่งเองอันนี้ทศนิยมสามตำแหน่ง นะคะก็คือ มาตรฐานของโต๊ะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมา อ่ะกว้างแล้วยาวแล้วต่อมา สูงล่ะสูงจากพื้นเท่าไหร่ นะคะสูงจากพื้นเขียนความสูงจาก ขาเนี่ย มาถึงโต๊ะถึงพื้นตรงนี้นะคะ ก็เขียนสูงเจ็ดสิบหกเซนติเมตรอ้าวดูตรงนี้นะเซนติเมตร เราเขียนเจ็ดสิบหกเมตรเลยยุ่งเลยนะ อืม เท่าตึกตึกหนึ่งเลยนะ ต่อมา ต่อมาก็เป็นเน็ต หรือตะข่ายนั่นเองนะคะ ตะข่ายก็สูงเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน สูง สิบห้าจุดสองห้า เซนติเมตร เขียนกำกับลงไปนะคะ ตะข่ายมาตรฐานก็จะสูงขนาดนี้นะคะ ต่อมาอีกสามเส้นที่หนูจะต้องเขียนใช้ลูกศรเขียนกำกับเข้าไปนะคะ ใช้ลูกศรชี้เข้าไปว่า อ่า อย่างเงี้ย ก็คือเขียนไปเส้นกลาง เขาเรียกว่าเส้นกลาง ต่อมาขีดไปตรงเส้นหลังตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นสกัดนะคะ ต่อมาเส้นด้านข้างตรงนี้ขีดลูกศรไปเขียนว่าเส้นข้าง สามเส้นแค่นี้นะคะ ซึ่งเส้นสกัดหรือเส้นข้างเนี่ยแหละ จะอยู่ตรงขอบโต๊ะพอดี เพราะฉะนั้นลูกที่ถูกขอบโต๊ะ ก็ถือว่าทับเส้นด้วย ก็ถือว่าลูกนั้นได้คะแนนนะคะ ถือว่าลูกนั้นเป็นคะแนนเป็นลูกดีนะคะ วาดโต๊ะเขียนกำกับเส้นนะคะ หนึ่งคือวาดโต๊ะให้ได้ก่อนให้สวยงามใช้ไม้บรรทัดนะ สองเขียนกำกับไป กว้างยาวเท่าไหร่ เน็ตสูงเท่าไหร่ สูงจากโต๊ะเท่าไหร่นะ แล้วเขียนกำกับทั้งสามเส้นไป เส้นกลาง เส้นสกัด เส้นข้าง ได้เขียนทั้งหมดและระบายสีตกแต่งโต๊ะเทเบิลเทนนิสให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปส่งเขียนชื่อใต้โต๊ะด้วยนะ เพราะว่าเวลาหนูถ่ายมา ชื่อหนูอยู่หน้าปกใช่ไหม ครูหญิงก็จะไม่รู้ว่างานนั้นเป็นของใคร เขียนชื่อของหนูด้วย ลงไปในงานได้เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้ม เพิ่มรูปในอัลบั้มนะ มันจะไม่หายนะคะ ในอัลบั้มวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวครูหญิงจะส่งรูปโต๊ะปิงปองนะ พร้อมขนาดไปให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ อ่า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ